นี่ค่ะเพื่อน ปลาแม่สิเฮ็ดปลาจ่อมจ้ะ ก็ใส่ เกลือ กระเทียม ทำส้มปลาจ่อมจ้า ส้มปลาจ่อมแล้วก็ ผงนัว ผงนัวสองช้อน เพิ่นเอาปลาซิวมาขายให้ค่ะ สิลองเฮ็ดปลาจ่อมลองเบิ่งเป็นบ่ พ่อบอกว่าใส่กระเทียมหลายๆ ใส่กระเทียมเยอะๆ แล้วก็เอาลงปุกไว้จ้าบัดนี้ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราก็เอามาคั้นเกลือ ใส่กระเทียม เพิ่นว่าสองมื้อเท่านี้จ้ะได้กิน เพราะว่าปลาซิวอันนี้มันตัวน้อย ปลาซิวแก้ว <laughs> แม่เอิ้นถืกบ่แม่นปลาซิวแก้วบ่ พ่อว่าปลาซิวแก้ว เกลือเพิ่นเปื่อยแล้วเพิ่นก็สิโตอ่อนจ้ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมด้วย ใส่กระเทียมนำจ้ะ ส้มปลาจ่อม ทำเป็นส้มปลาจ่อม นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่อนแล้วจ้ะ เกลือกำลังละลายแล้ว เกลือกับชูรสกำลังละลายแล้วจ้ะ บัดเพิ่นเป็นแล้วเราจั่งมาปรุงใส่ข้าวคั่ว ใส่ตะไคร้ อ่อนละ อ่อนแล้ว โอ้ หอมเลย <laughs> สิเป็นส้มปลาจ่อมคามือแล้วจ้ะ จะเป็นส้มปลาจ่อมคามือแล้ว ค่อยๆซาวจ้ะ เพราะว่าปลานี่มันเป็นหัวขึ้นมันปลาน้อย ค่อยๆซาว จนเกลือละลายแล้วเราก็เอาลงปุก ใส่กระปุกไว้จ้ะ ปิดฝาให้มิดชิด เป็นส้มปลาจ่อมแล้วจ้ะ นี่เราก็มาปรุง ใส่ตะไคร้ กินกับบักพริกดิบจ้ะเพื่อนๆ พริกดิบหักกลับมาจ้ะ เดี๋ยวตอนเป็นเราสิเอาให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ ส้มปลาจ่อม